เล่นแล้วเร็วๆ จะได้ถ่ายรูปเร็วๆ เร็วๆ ค่ะเร็ว จอมทัพอยู่ไหนคะลูก แถวหนูอยู่ไหน นี่ไง อ่ะ นั่งลง อ่ะ ดูดูดู พร้อมหรือยัง เตรียมตัวนะคะ <coughs> อ้าว ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม เปลี่ยนท่าหรือยัง ท่าที่สี่ ท่าที่ห้า ท่าที่หก ท่าที่เจ็ด ท่าที่แปด ท่าที่เก้า ท่าที่ 10 น่ารักมาก